ใครมีเหรียญครุฑห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับถึงเวลาที่คุณจะต้องศึกษาให้ดีแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับขึ้นเป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านตามๆกันมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญครุฑห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วจะดูแบบไหนนะครับให้ได้เงินล้านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญครุฑห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับที่ราคาเป็นล้านครับผม
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญสะสมหายากนะครับวันนี้เป็นเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับซึ่งเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นผมเคยให้ท่านได้นะศึกษากันมาแล้วนานแสนนานแล้วผมก็ประกาศรับซื้อมานานแล้วตั้งแต่ราคาประกาศรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน จนปัจจุบันนั้นนะครับปาเข้าไปนะเหรียญหนึ่งราคารับซื้อถึงเหรียญละหนึ่งล้านบาทแล้วนะฮะคุณไม่ได้ฟังผิดนะเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบบนี้นะครับใครมีนะครับใครมีแจ้งให้ผมทราบหน่อยแล้วกันนะครับถ้าคุณมีเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบบนี้อ่านะครับนะแจ้งให้ผมทราบหน่อยแล้วกันนะแล้ววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นนะครับมีมูลค่าสูงถึงหลักล้านบาทและมีมูลค่าสูงถึงหลักสิบก็มีนะซึ่งคุณจะต้องศึกษาว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมจะให้ท่านได้ศึกษาครับสำหรับเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับอ่านะสำหรับใครมีแบบนี้นะครับนะคุณมีแบบนี้มีของที่ผมประกาศรับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับสำหรับเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นนะครับต้องบอกเลยว่ามีการทำออกมาสองบล็อกในสมัยนั้นนะครับซึ่งจะมีพระเศียรเล็กและพระเศียรปกตินั่นเองครับสำหรับพระเศียรเล็กนั้นนะครับนะท่านอาจารย์อนบนะครับนะได้ให้ความรู้ไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระเศียรเล็กนะครับว่านะเหรียญพระเศียรเล็กนั้นนะครับว่ากันว่าเป็นเหรียญที่หายากอันดับหนึ่งของไทยเลยสำหรับเหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้าครับใน นะในในช่วงนั้นนะครับนะเหรียญครุฑห้าบาทนั้นนะครับได้ทำออกมาเอาออกมาใช้นะครับหลายปีพศกันเลยทีเดียวนะครับแต่หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเฉพาะดูข้างบนนะดูข้างบนก็ได้แล้วเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับนะเหรียญแบบนี้มีการทำออกมานะครับปี สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปด ซึ่งวิธีการดูนะครับวิธีการดูนะครับเขาจะมีนกวายุพักอยู่ใต้นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นกวายุพักที่อยู่ข้างล่างนี้ นี่ฮะ คุณเห็นไหมครับนกวายุพักเล็กๆข้างล่างนี้ มันจะมีการตอกเลขนะจะมีตอกเลขไทยไว้นะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าหรือเปล่านะอันนี้ที่คุณเห็นนี่เป็นสองเก้านะสองเก้าสำหรับเหรียญที่ราคาเป็นล้านนั้นนะครับนะไม่ใช่เลขสองเก้าแน่นอนครับเพราะเหรียญราคาเป็นล้านนั้นเขาจะมีวิธีการดูอย่างหนึ่งก็คือเป็นปีเป็นเลขสองห้า นะเป็นเลขสองห้านั่นคือวิธีดูหนึ่งนะ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยนะว่าถ้านะอย่างที่อาจารย์อนุเคยบอกนะว่าเหรียญรุ่นนี้เหรียญหายากอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายแน่นอนครับจะดูแค่ครุฑอย่างเดียวไม่ได้แล้ววันนี้นะครับนะผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของนะครับนะการดูพระเศียรเลยนะด้านก้อยเป็นแบบนี้แน่นอนละแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทหรือเหรียญห้าบาทนะครับมีทั้งพระเศียรเล็กและพระเศียรปกติพระเศียรปกติสวยๆไม่ผ่านการใช้เล่นกันนะฮะไม่ผ่านการใช้นะเล่นกันประมาณนะหลักร้อยครับสามร้อยถึงห้าร้อยตามสภาพความสวยถ้าผ่านการใช้เล่นกันหลักสิบครับสามสิบ ห้าสิบบาทแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็ก เหรียญนี้ผมบอกเลยว่านะคุณได้เจอแน่นอนนะคุณได้จับเงินแสนแน่นอนนะถ้าคาราเป็นพระเศียรเล็กแล้วถ้าไม่ผ่านการใช้ล่ะคุณได้เป็นล้านผมเชื่อว่าได้เป็นล้านแน่เลยเพราะว่าขนาดเหรียญสิบปีสามสามหายากอันดับสองอ่ะ ยังราคาทะลุล้านแล้วแล้วนับภาษาอะไรกับเหรียญที่หายากอันดับหนึ่งแบบนี้นะครับวันนี้นะผมจะให้ทุกท่านนะได้ศึกษาข้อมูลนะเบื้องต้นก่อนเลยนะก่อนอื่นนะคุณเห็นคุณเห็นสองเหรียญนี้ไหมฮะ สำหรับภาพประกอบที่ผมเอามาให้ท่านดูนี้นะฮะ คุณเห็นไหมครับว่าเหรียญสองเหรียญนี้ ด้านหัวนั้นไม่เหมือนกัน ด้านหัวไม่เหมือนกันนะด้านหัวไม่เหมือนกัน อ่านะด้านหัวไม่เหมือนกันนะ แต่ด้านก้อยนั้นเป็นเหรียญครุฑเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่ด้านหัวแค่นั้นเองนะด้านหัวแบบนี้ด้านหัวแบบนี้ ด้านหัวแบบนี้ อันนี้หาง่ายครับราคาถูกถูกๆเลยแต่ด้านหัวแบบนี้ หลักแสนหลักล้านมาแน่ฮะด้านหัวแบบนี้หลักแสนหลักล้านมาแน่เลยแล้วมีวิธีดูยังไง นะมีวิธีดูยังไงก่อนอื่นเบื้องต้นเลยนะครับที่ผมจะสอนให้ท่านดูนะฮะเมื่อกี้ผมสอนให้ท่านดูด้านก้อยแล้วใช่ไหมว่านะด้านก้อยเป็นครุฑเหมือนกันแต่โค้ดต้องเป็นเลขสองห้าแต่ด้านหัววิธีดูอย่างหนึ่งฮะคุณให้ดูตรงที่ดอเด็ก คุณเห็นดอเด็กตรงนี้ไหมฮะดอเด็กคำว่าเดชดอเด็กคำว่าเดชนั้นนะจะนะดอเด็กคำว่าเดช จะมีช่องว่างเหลืออยู่ในดอเด็กค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะซึ่งนะหัวนั้นครับนะ นะหัวสั้น คนก็จะเรียกโหวิธีการดูดอหัวสั้นดอหัวยาวนะฟังแล้วมันก็แปลกๆนะดอเด็กหัวสั้นดอเด็กหัวยาวเขายังไงอันนี้คือดอเด็กหัวสั้นก็คือหัวจะอยู่เล็กๆจะอยู่เล็กๆสั้นนิดเดียวครับหัวต้องดอเด็กจะอยู่เล็กๆทำให้มีพื้นที่ว่างในดอเด็กเยอะมาก เนี่ยตัวหายากจะเป็นแบบนี้ในขณะที่ตัวที่หาง่ายๆราคาถูกคุณดูดอเด็กดอเด็กนั้นนะดอเด็กนั้นครับหัวดอเด็กที่อยู่ข้างในจะมีพื้นที่เยอะมาก พื้นที่ที่เยอะๆแบบเนี้ยเห็นไหมแค่ดอเด็กก็แตกต่างแล้วเห็นไหม แค่ดอเด็กก็แตกต่างชัดเจนแล้วดอเด็กที่หัวยาวออกมาแบบนี้ทำให้พื้นที่ในตัวดอเด็กนั้นค่อนข้างจะเหลือน้อย นี่แหละครับวิธีดูวิธีหนึ่ง วิธีดูต่อมาให้ดูยังไงนะวิธีดูต่อมานะครับนะเขาก็จะให้ดูนะ ดูที่คอเสื้อแล้วกันนะ ดูที่คอเสื้อ คอเสื้อเหรียญที่มีราคาแพง คอเสื้อเหรียญที่มีราคาแพง คุณเห็นไหมฮะว่าคอเสื้อเหรียญนั้นนะฮะ พื้นที่จะเหลือเยอะมาก จะไม่ติดชายเส้นพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่เก้า เห็นไหมจะเหลือเยอะมาก แต่ในขณะที่ตัวหาง่ายถูกๆ เห็นไหมฮะ ตัวหาง่ายเนี่ยตัวหาง่ายที่ราคาถูก คอเสื้อจะ ติด นะชายพระเกศา ความจริงแค่นี้ไม่ต้องอะไรมากครับถ้าคุณดูไม่เข้าข้างตัวเอง มันแยกออกแล้ว มันแยกออกแล้วครับใครมีแบบนี้คุณสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทาง ผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงครับล่าสุดนะขนาดสมัยก่อนนะสภาพที่สวยๆเนี่ยนะผมซื้อแค่ห้าแสนเอง นะไม่สวยผมให้หนึ่งแสนตอนนี้ผมให้ห้าแสนนะฮะอ่าแล้วก็ผมให้ให้ห้าแสนแล้วปัจจุบันนะราคาเป็นล้านแล้วนะฮะ ให้ได้ราคาเป็นล้านแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ คุณคิดว่ามีใครคิดว่ามีวันนี้ผมให้คุณจองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะจองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าใครที่นะเอามาขายได้ก่อน คุณจะได้ราคาที่แพงที่สุด คุณจะได้ราคาแพงนะเพราะยิ่งเจอเยอะราคามันยิ่งร่วงนะฮะสมมุติว่าคนแรกผมให้หนึ่งล้านคนต่อมาผมอาจจะให้เหลือประมาณ เก้าแสน แปดแสน นะ เจ็ดแสน อ่าล่วงลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะใครมีวันนี้จองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยฮะพิมพ์ขึ้นมาเลยมีครับมีค่ะนะมีครับมีค่ะศึกษามาเรียบร้อยแล้วส่งภาพเข้ามาประเมินราคากับเราได้นะตามช่องทางนี้เลยนะ Facebook ปาหนันนะ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามศึกษาข้อมูลให้ดีเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันโคตรเยอะระวังนะฮะร้านเราไม่มีนโยบายนะฮะให้คุณเสียเงินค่าทำใบประกัน ร้านไหนก็ตามนะร้านที่เขารับซื้อไม่มีหรอกมีแต่ร้านมิจฉาชีพแค่นั้นแหละที่จะหลอกเอาเงินคุณนะเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังด้วยเดี๋ยวนี้นะครับนะมิจฉาชีพออกมาเยอะมาก นะประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ตัวดีเลยแม่งทำเป็นกระบวนการทำเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วทุกวันนี้นะเข้ามาหลอกเงินคนไทยนะฮะให้ระวังด้วยนะฮะ นะให้ระวังด้วยแล้วกันนะครับถ้าคุณติดต่อมาแอดมินจะดูแลคุณครับแล้วก็ดูนะว่าเป็นของที่เรารับซื้อหรือเปล่าถ้าซื้อเขาจะให้รหัสแอดมินแล้วคอยดูแลคุณ